ที่อุทัยธานี ที่ผมอยู่นี่เป็นกลางหุบเขานะครับ
สว่างนะแสงส่อง เหม็นเต่าเราไหมอ่ะ
อันนี้ก็มาทำบุญ ที่วัดถ้ำเขาประทุนกันนะครับ
แล้วแต่ท่านนะครับเป็นการทำบุญของท่านเอง นะครับ
นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดถ้ำเขาประทุนนะครับ อยู่วัดถ้ำเขาประทุนนี้อยู่ ในเขตจังหวัดระยองนะครับ ระหว่างอำเภอเขาชะเมากับอำเภอบ่อทอง ภายในก็ นี่ครับ อันนี้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ข้างหน้าก็เป็นเขา ถ้ำหินปูน ครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่าย สถานที่ข้างในให้ดู
พร้อมมาถ่ายแล้วนี่นะพร้อมเลยละ ถ่ายไหนเนี่ยไปลงเรือก่อนแล้วค่อยกลับมาถ่ายกลับมาถ่ายดีกว่าไปเดี๋ยวไม่ทันลงเรือก่อน
ข้างในเขาบอกว่า ให้ล่องเรือ ลอดถ้ำ
ถึงแล้ว
ใช่
ยังไงลงเรือตรงนี้เห็นไหม แม่ลงได้ไหมวันนี้นะวันนี้นะวันนี้นะ นั่งเรือแล้ว วันนี้นะคะ
ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเรือลอดถ้ำ
ลงกี่คนนะ
ก็จะมีพนักงาน
ซองค่ะ
ได้ครับลงเลยครับ
ลงได้เหรอคะมาคุณแม่
ไป โอ้โทษโทษโทษลงเบาๆเด้อ ครับ
เจ๊ หลังให้พี่หน่อย
เดี๋ยวไปตรงไหนอาปิดน้องไปจับหลังพี่ก่อน ได้ใช่ไหมลูกสี่คนอ่ะ
ไปแล้ว
มันจะไอ้นี่ยายนั่งกลางที่นั่งครับนั่งตรงกลางที่นั่ง
นี่ครับภายในก็เป็นถ้ำ เป็นถ้ำแล้วก็
ติดโอ้โดนหนักหลังปะเนี่ย
ตอนแรกผมจะให้ยายนั่งหลัง
ระวังหัวนะ
เหรอไม่รู้
แก้ไหนครับเอาไว้แก้ขากลับครับ
โอเคค่ะ
นี่ครับ วันนี้คนก็มาเยอะ ข้างในก็จะมีไฟฟ้า ก็จะมีเรือแบบนี้ครับ ก็มีพี่ๆประจำเรือแต่ละคัน ก็พาล่องไปแบบนี้ครับ ดูลักษณะแล้วก็น่าจะเป็นทางน้ำเก่า ตรงนี้น่าจะเป็นทางน้ำเก่าครับเวลาหน้าฝนหน้าอะไรอย่างเงี้ย น้ำมันก็จะเป็นทาง
50 เมตรครับ
ครับ ว่างๆก็แนะนำเพื่อนๆมานั่ง พาครอบครัวมาทำบุญนะครับ ขึ้นได้สองฝั่ง พอไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็เขาก็จะให้เดิน ขึ้นไปทำบุญได้ครับ น้ำข้างล่างผมนี่ก็ประมาณเอวครับ วันนี้ดีฝนที่ฝนไม่ลง
ครับ ป้านั่งหลัง
ป้านั่งหลังเหรอ
ข้างในก็ประมาณนี้เหมือนหุบป่าตาลเลย เอาขึ้นเลย ระวังลื่นนะ
มีใครมาเบอร์หนึ่งไหมครับ
ของเราเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ลำนี้
จ้ะ
เดี๋ยวผมกลับเข้ามารับ
ครับ
เบอร์หนึ่ง
บรรยากาศข้างในก็เหมือนหุบป่าตาล
มาเบอร์อะไรกันบ้างครับ
ที่จังหวัดอุทัย นี่ครับข้างในก็เป็นเวิ้งแบบนี้
2เบอร์9เบอร์3เบอร์3
41 นะคะ41ค่ะ1411
ข้างในก็เป็นเวิ้งแบบนี้ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ ข้างในก็จะมีแบบ สถานที่ เดินไปไหว้พระกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับเพื่อนๆ
เอาธูปวางลูกคนละอัน
อ๋อเนี่ยเหรอเขาไม่ให้จุดใช่ไหม
ใช่
อ่ะไม่จุดเราก็จะอยู่ไม่ได้ โอ้อยากถูกรางวัลที่หนึ่งจังเลย
ขอให้ร่ำขอให้รวย
ปู่เอ้ยกลับไปให้ลูก
นี่ครับ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จ เราก็จะเดินกลับ นี่ครับบรรยากาศข้างบน
ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฤาษีชีวโกมารพัฒน์นะครับส่วนข้างๆนะครับ ก็จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ ตรงนี้สามารถขอพรเรื่องโชคลาภกับสุขภาพได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะเข้าไปต่อด้านในนะครับ ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อม่านหลวงปู่ทวดหลวงพ่อโสธรนะครับ
หินปูนหินย้อยสวยมากครับ
นี้นะครับ
ก็ยังมีน้ำไหลลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้
เออลงไปสายไหมเนาะ
ครับพี่น้อง บรรยากาศข้างในก็คือ หุบป่าตาดครับ ที่อุทัยธานี ที่ผมอยู่นี่เป็นกลางหุบเขานะครับ ที่มันเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าเป็นหลุมเป็นแอ่งลงมาครับ เหมือนกับคล้ายปากปล่องภูเขาไฟประมาณนี้ครับ แล้วก็ จุดนี้ครับ ก็จะเป็นทางแบบ คล้ายๆกับน้ำไหลเป็นคลอง นี่ครับ ที่ผมชี้ให้ดู เป็นคลองน้ำไหล ตรงที่เรานั่งเรือเข้ามาเนี่ยเข้าใจว่า เป็นทางน้ำไหลที่เป็นเซาะเข้ามา น้ำมันก็เซาะ เซาะเซาะออกทะลุข้างนอก เพราะว่ามันเป็นภูเขา นี่ครับ ตัวนี้ก็ เข้าใจว่า น้ำคงจะไหลมาทางนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย เพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่องอากาศ น้ำจะเซาะไหลมาทางนี้ก็ตามทางไปเลย แล้วก็ทะลุผ่านถ้ำที่เรานั่งเรือกันมา ก็ทะลุไปทางนู้นเลย คงจะอายุหลายร้อยปีแล้วครับ หลายร้อยหลายพันปีแล้ว นะครับ วัดถ้ำเขาประทุนนะครับ ว่างๆก็เรียนเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวดู ก็อยู่ระหว่างอยู่เขต บรรยากาศภายในร่มรื่นมาก แต่อากาศก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับร้อนชื้นข้างในร้อนชื้น ครับ นะครับ ที่เห็นข้างบนเนี่ย เป็นเขานะครับ เป็นต้นไม้เป็นเขานะครับ ส่วนมากเรือนี่เขาจะให้ มาเรือเบอร์ไหนเขาก็ให้กลับเบอร์นั้นนะครับ ก็ตอนนี้ขากลับนะครับ เรานั่งเรือเบอร์หนึ่งเราก็ต้องนั่งเรือเบอร์หนึ่งมาแล้วก็นั่งเรือเบอร์หนึ่งกลับ นะครับ ระยะทาง ในถ้ำนี้ก็ประมาณ กี่เมตรพี่ <laughs> ประมาณ80 เมตร
ถ้าจะไกลกว่านี้นะสนุก
ข้างล่างนี่ก็ไม่ลึกนะครับ
คนนั่งอาจจะ
สูงประมาณ1 เมตร
หนาว
ระดับน้ำใต้ล่าง พอดีเรามาฝนหยุดพอดี น้องก็บอกว่าถ้าเกิดฝนลงกว่านี้
มา GPS ชี้ให้หยุดกลางป่า
ก็ระดับน้ำประมาณนี้ครับ สูงสุด
GPS
สูงสุดแต่เราก็ต้องเลาะ
วิ่งไปเจอ
เอาหัวหมอบลงหน่อย
กลับมาใหม่
นี่ครับ ริมตลิ่งถ้าระดับน้ำมันตกแรง ระดับน้ำถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆ แบตหมดพอดีครับ พอดีแบตจะหมดพอดี ไฟในโทรศัพท์มือถือผมก็เลยดับไป
ก็จะเยอะที่สาม
นี่ถึงอีกฝั่งแล้ว วันนี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุด ต้องหมอบๆครับเพื่อนๆ เนี่ยถึงแล้ว ต้องถอดรองเท้าก่อน พอดีโทรศัพท์ แบตโทรศัพท์ผมจะหมดพอดี ข้างในมันก็ทะลุ ถ้ำอีกฝั่งหนึ่ง ทะลุปากถ้ำอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเดินไป จะพาเพื่อนๆเดินไปดู ว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ มาก็ต้องมาให้สุด โอ้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเดินทะลุไปอีก มันทะลุกันได้หมดครับทีนี้ ดีครับวันนี้เรามาฝนหยุดพอดี ถ้าฝนมานี่ เดินมาไม่ได้นะครับฝั่งนี้ น้ำนี่เต็มไปหมด นี่ครับ เรียกจุดถ่ายรูปช่องแสงพญานาค นี่ครับ เขาเรียกว่า ช่องแสงพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์